เราเจอกุ้งหนึ่งตัวนอนแช่อยู่ตรงนี้ นี่มันทำเป็นตายนะคะทุกคน โอ้ เราต้องหาดีๆ นะคะ เราต้องหาแบบค้นทุกอันเลยนะคะ เพราะเมื่อกี้เราแบบเสียเวลาในการปิดน้ำนานมาก เช้าของเรานะคะ ได้หนึ่งตะกร้าเต็มๆ เลย ก็จะมีปลาเล็กปลาน้อย นี่ นี่คือปลานะคะ ที่เราจะทำกิน เดี๋ยวมาดูว่าเราวันนี้ทำเมนูอะไรบ้างนะคะ นี่ได้หนึ่งตะกร้า อันนี้คือเปรี้ยวมากเลยนะคะทุกคน เป็นใบเปรี้ยวมากกว่ามะม่วง